สวัสดีทุกคนนะครับ ในหัวข้อวันนี้เรื่องเกี่ยวกับการนำธาตุไปใช้ประโยชน์ในหน้า 60 นะครูแชร์หน้าจอแล้วทุกคนเห็นไหม เห็นหน้าจอไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวครู ใช้อันนี้ด้วยนะลูกเล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวครูแปลงร่างก่อน เดี๋ยวแชร์ขึ้นไปใหม่ มีไฟขึ้นที่หน้าครูด้วยใช่ไหม โอเค เจอแล้วนะครับ หน้า 60 นะ อันนี้เป็น ประโยชน์ เดี๋ยวเรามาดูมีทั้งหมด นะครับ 5 ข้อ ประโยชน์แต่ละด้านเดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อน เดี๋ยวเรามาประโยชน์ตัวแรกนะครับ ประโยชน์ตัวแรกพูดถึงเรื่องอะไร นะให้เราอ่านข้อมูลนะ อันนี้เป็นการทำเหมืองแร่นะครับ เพื่อนำโพแทสเซียมไปใช้ในการผลิตปุ๋ยเคมี แล้วก็ลองดูซิว่า จากข้อมูลตรงนี้ นะครับ รัฐบาลบอกว่าอนุญาตให้ทำเหมืองได้โดยบริษัทเอกชนเนี่ยนะครับ มาทำเหมืองจะต้องจ่ายเงินให้รัฐบาลเพื่อไปใช้พัฒนาท้องถิ่น นะคือมาทำได้มาขุดดินมาทำเหมืองมาเจาะอะไรตามภาพเลยได้ ข้อดีคือยังไงครับ ข้อดีจากการที่ทำเหมืองตรงนี้ข้อดีได้อะไรบ้าง เขาต้องการไปผลิตอะไรนะ ผลิตอะไรครับนักเรียน ผลิตปุ๋ย เอาปุ๋ยไปใช้แถวบ้านเรามีพ่อแม่เราใช้ปุ๋ยใช่ไหม ใช่ไหมครับเอาปุ๋ยไปใส่ต้นพืชต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ นะทำเหมืองข้อดีก็คือนะโดยเขาบอกให้อนุญาตให้ทำ เนี่ยอนุญาตบริษัทมาทำเลยแต่ว่าต้องจ่ายเงินให้รัฐบาลนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเงินไปพัฒนาท้องถิ่นงั้นข้อดีก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกตรงที่รัฐบาลเก็บเงินมาก่อนก็คืออะไร ได้เรื่องของอะไรครับ ได้เงินใช่ไหม ได้เงินพัฒนาท้องถิ่นใช่ไหมครับ มีเงินนะครับ มีเงินพัฒนา นะพัฒนา นะครับ ท้องถิ่นได้เนาะท้องถิ่น อันนี้คือกรณีที่มีเงินพัฒนาการที่2คืออะไรครับ ก็ได้ปุ๋ยใช่ไหม ได้ปุ๋ยเคมี นะครับได้ปุ๋ยเคมีออกมาไว้ใช้ไว้ทำจำหน่ายเป็นรายได้ให้ภาคประเทศอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ การทำเหมืองแต่การทำเหมืองเห็นภาพไหมมันต้องเจาะต้องขุดต้องอะไรเห็นไหมครับต้องมีเจาะมีขุดมีอะไรลงไปในนี้ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือเห็นไหม นะฮะต้องมีการ ตัดต้นไม้ทำลายต้นไม้ป่ะเห็นไหมครับ เพราะมันจะต้อง ใช้หน้าดินอะ จะต้องใช้หน้าดินนะครับ อันนี้ก็คือ นี่คือแบบจะต้องทำลายหน้าดินอะไรต่างๆนะครับฉะนั้นข้อเสียก็คืออะไรครับ เสียหน้าดินไหมเวลาทำเหมืองเนี่ย เสียไหมครับนักเรียน หน้าดินเสียไหมเอ่ย ฮัลโหลฮัลโหล พอมันต้องขุดเคยเห็นไหมล่ะเหมืองก็ต้องขุดเข้าไปนะครับขุดเข้าไป นะเหมืองแร่ นะเหมืองแร่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูเหมืองแร่นะมีภาพให้ดู เวลาเขาทำเหมืองแร่เนี่ยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้มันต้องขุดดิน นะ เหมือง ดูเหมืองแร่ ดูภาพของเหมืองแร่เห็นไหมเป็นไง นะ เหมืองแร่ทีนี้ นี่เห็นไหมต้องขุดหน้าดินลักษณะนี้เลยนี่เดี๋ยวครูดูภาพนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูผลกระทบเดี๋ยวครูจะเปิดให้ลองได้ยินข่าวนะเดี๋ยวให้ดูภาพก่อนนะ โอเค เดี๋ยวให้ดูว่าภาพนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอเค ถ้าได้ยินเสียง ถ้าทุกคนได้ยินเสียงคลิปไหมครับได้ยินบอกได้ยินด้วยนะเดี๋ยวครูลองเปิดก่อนนะครับถ้าได้ยินบอกครูด้วยนะ โอเค ได้ยินไหมเอ่ย เดี๋ยวครูพูดอธิบายดีกว่าเดี๋ยวครูอธิบายไปแล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างนะผลกระทบเป็นไงมันหนึ่งก็คือหน้าดินนะถูกทำลายไหมครับเขาทำลายหน้าดินเสร็จเกิดอะไรขึ้นอีกนี่น้ำอะไรต่างๆก็ปนเปื้อนนะครับ นะในส่วนนี้นะ เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับจากดินที่มันถล่มตรงนี้ เห็นไหมหน้าดิน นะหน้าดินเห็นไหม ต้นไม้ป่าไม้เห็นไหมหายไปเลยเห็นไหมครับเพราะต้องขุด มันต้องขุดลงไปเรื่อยๆขุดลงไปเรื่อยๆ นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการทำเหมืองเห็นไหมครับโอเค พอแค่นี้ก่อน งั้นข้อเสียคืออะไรครับ ก็เสียหน้าดิน นะเสียหน้าดินแน่ๆ อันดับแรกนะครับเสียหน้าดินแล้วก็อะไรอีก เกิด มลพิษไหม เรื่องฝุ่นใช่ไหมครับ เกิดฝุ่นเพราะมีการขุดไง เกิดฝุ่นละออง อันนี้เป็นตัวอย่างข้อดีและข้อเสียนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียในการทำเกี่ยวแร่ธาตุ จดเสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จยังตอนนี้มีใครมาแล้วบ้างเนี่ยมีเรียนอยู่4คนนะเยี่ยมมากเดี๋ยวต้องบวกคะแนนให้นะครับ4คนนี้ ข้อที่2ข้อที่2เป็นภาพของอะไรครับดูแคปหน้าจอให้ก่อน ข้อ2นี่เป็นภาพของเหมืองเหมือนกันนะเป็นเหมืองเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเหมืองที่เกี่ยวกับ อะไรนักเรียน นี่ขุดเหมือนกันเห็นไหมมีเครื่องมือมีเครื่องจักร นะมีการทำเหมือง นะครับเพื่อขุดเหมืองและลำเลียงแร่ออกมาจากป่าไม้ ก็คือไปขุดในป่าไม้เลยนะฮะเห็นไหมมีการขุดลงมาลึกๆข้อดีนี้เป็นไง มีการจ้างงานเห็นไหม ข้อดีเนี่ยเขาจ้างงานมีรายได้คนในชุมชนนะฮะจ้างงานกัน นะลำเลียงงั้นก็ มีรายได้ใช่ไหม อันนี้คือมีรายได้คนงานมีรายได้ คนงานนี่นะครับมีรายได้ อ๋อมีรายได้นะได้แร่ธาตุด้วยนะครับ แล้วก็ได้แร่ออกมาด้วย แต่ข้อเสียคืออะไรตอบครูซิข้อเสียคืออะไรครับ นักเรียน ข้อเสียคืออะไร ฮัลโหลตอบหน่อย นี่มีการลำเลียงแร่ออกจากป่าไม้ด้วย ข้อเสียคืออะไรครับ มีใครอยู่งี้บ้าง ฟ้าใสศิรินทาทีทัศน์เนี่ยจันทพรช่วยสิคิดว่ามีข้อเสียไหมจากการทำเหมืองตรงนี้เนี่ยในภาพที่2เนี่ย มีไหมครับ มีไหมเอ่ย เหมือนภาพเมื่อกี้เนี้ยข้อเสียคืออะไร มีเสียหน้าดินเหมือนข้อที่1เลยถูกไหมเกิดฝุ่นด้วยใช่ไหมครับฮัลโหลได้ยินครูไหมเอ่ยเนี่ย ครูเห็นครูพูดอยู่ได้ยินนะข้อเสียมีอะไรอีกนอกจากเสียหน้าดินเกิดฝุ่นแล้วป่าไม้เป็นไงครับ
ได้ยินค่ะ
ต้องถูกตัดไหม ป่าไม้ถูกตัดได้ไหมครับ ถูกทำลายถูกตัดนะก็จะมีเรื่องของนะครับ ป่าไม้ นะป่าไม้ ถูกตัด ถูกตัด นะครับ เขียนใหม่ป่าไม้ถูกตัด นะครับ ถูกตัดทำลายหน้าดินเสียอะไรพวกนี้ก็หลายอย่างเลยเดี๋ยวให้เราตอบเงี้ยได้ไหมนักเรียนเดี๋ยวเราลองตอบนะข้อดีข้อเสียของการใช้ประโยชน์จากแร่ธาตุแน่นอนเราได้แร่ธาตุแหละแต่เราจะต้องมีแลกมาด้วยอะไรบางอย่าง ทำแบบนี้นะครับ ในอีก 2-3 ข้อที่เหลือนะคาบที่เหลือเนี้ยเดี๋ยวครูให้ทำ ในวิชาของครูเนี่ยนะครับ โอเคไหมนักเรียน เดี๋ยวจะให้ทำตรงนั้นนะครับ ในหน้านี้นะนักเรียนทำเอง เนาะการใช้หน้าดินเนี่ยข้อเสียเป็นไงข้อดีเป็นไง การใช้น้ำ นะมีการปล่อยลงแหล่งน้ำโดยเกิดข้อดีข้อเสียยังไงโรงงานเกิดยังไง ทำเติมเองแล้วลองทำเอง
ทำใส่สมุดใช่ไหมครับ
ใส่ในหนังสือเลยหนังสืออยู่กับพวกเราใช่ไหม มีหนังสือที่ตัวอยู่แล้วป่ะ ฮัลโหล
มีครับ
เขียนใส่หนังสือเลยจะไม่ต้องเสียเวลาครับเขียนใส่หนังสือแล้วถ่ายส่งครูใน Google Classroom เหมือนเดิม โอเคไหม
ครูคะหนู เขียนใส่สมุดไปแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรถ้างั้นอ่ะไอใส่สมุดแล้วข้อไหนบ้างหนู5ข้อหรือ4ข้อ ใส่ไปกี่ข้อแล้ว
ใส่ไป2ข้อแล้วค่ะ
งั้น3 4 5หนูทำในหนังสือโอเคไหม3 4 5ทำหนังสือแล้วก็ถ่ายส่ง โอเคไหมครับทำหนังสือแล้วไม่หนังสมุดแล้วไม่เป็นไร1 2ข้อก็ทำในสมุดถ่ายในเพราะในสมุดแต่3 4 5หนูทำหนังสือเลยโอเคนะครับเดี๋ยวครูหยุดแชร์ก่อน งั้นวันนี้มีแค่นี้นะครับทำในคาบครูเลยนะ เดี๋ยวเรามา เปิดกล้องแคปหน้าจอกันหน่อยนะครับ